เว้ย
โด่งจ้า
ไม่
แม่งเสียใจไหมที่มาทริปนี้
อารมณ์พูดยังไม่มีอ่ะ ไม่แรงอะ
โคตรดีใจเลยทริปนี้แม่ง
ใครไม่มา บอกตรงครับ ใครไม่มา
กูอยากร้องเพลงแคลอรี่บาบาย
โคตรเสียใจ โคตรเสียใจใครไม่มาจริงๆทำมาแล้ว
แล้วถ้ามาแล้วล่ะครับเป็นไงครับ
เสียใจ
จะเสียใจเหมือนพวกกู
ยิ่งกว่ากูอีก
ทุกคนคงได้เห็นทางกันแล้วนะฮะ
ประมาณว่าเหนื่อยฟรี ค่าน้ำมันก็ฟรี
ไอ้พวกที่ไม่มามึงพลาดแล้วล่ะ กูพลาดกว่า
พลาดแล้ว มึงพลาดวีพลาดใจ
พวกกูพลาดกันทุกคนแล้ว โอ้โห นอนให้ตูดอีก
ไหน
มีใครจะไปน้ำตกไหนอีกไหมกูจะได้สั่งคอหมูย่างรอ กูยอมเป็นเด็กเฝ้ารถ
แทบช็อก ตอนนี้วิว
ผมบอกพี่แล้วมาเขาชะลูดเลี้ยวกลับไปที่
บรรยากาศ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตะวันออกนะครับผม
ริมสระก็จบแล้วพี่ไม่เชื่อผม
จะ เป็นฝั่งตะวันออก ตรงข้ามกับเขาใหญ่เขาใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
มึงยังจะมีวิชาการอีกเหรอ
ลองเดินไปดูครับ
มึงปีนไปดูเลยไหม
แนะนำ รู้นะมึงคิดอะไรกันอยู่
นี่ครับ เป็นสภาพ กลุ่มของเรานะครับผม ก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าทรหดเหมือนกันนะครับผม เมื่อสักครู่เพิ่งลงไป น้ำตก สวนห้อม
เหนื่อยเหี้ย
หมดคำบรรยาย หมดคำบรรยายครับผม ตอนนี้ก็เป็นอุทยาน ทับลานที่13ทำไมจึงเป็นที่13นะครับผม ที่1เนี่ย <laughs> เข้าเส้นชัยไปแล้ว
พอครับ
แต่ที่นี่เป็นที่13นะครับผมก็ที่มาผมก็ยังไม่ได้ไปอ่านสักเท่าไหร่
เส้นทางเปิดใหม่ของเราของกลุ่มเราวันนี้
ครับ
เรารู้จักในที่ไปเราไม่รู้จักที่มา
วิวเป็นไงครับ บรรยากาศสวยมากตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับผม แดดก็ยังมีอยู่ และอีกประมาณสัก5 โมง 6 โมงนี่แดดจะอ่อนกว่านี้แล้วก็ วิวทิวทัศน์ช่วงนี้ก็จะสวยสวยกว่านี้นะครับผม โหถ้ามีกล้องนี่เดี๋ยว มุมนี้เลยแดดมาปั๊บ แสงจะกระทบ แสงแดดจะกระทบกับส่วนนี้นะครับ โป๊ะแล้วมันจะเข้าเลน
โอ้โห
มันจะทำให้กระจาย
โอเค
อย่างอะไรกระแทกเลนรถปัก
พอยัง พอยัง
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกที ที่ไหนครับผม เจอกันที่ไหนพี่ ริมสระ ครับผมเจอกันที่ริมสระแวะรับประทานอาหารมื้อเย็น
Restaurant
ครับผมตอนนี้ก็หิวกันละ ขอตัว พักผ่อนก่อนเจอกันอีกทีริมสระครับผม
ช่างใหญ่
SP Channel สวัสดีครับ
Restaurant แม่ง